เป็นว่าถ้าสมเดย์พาพี่ไปอ่ะพี่อย่าลองกลับบ้านแล้วกันสมเดย์ไปได้
แล้วเราต้องผ่านได้
สวัสดีค่ะสมเดย์นะคะจากเพจหน้ากลมสมเดย์แล้วก็ YouTube หน้ากลมสมเดย์ค่ะช่องหน้ากลมสมเดย์นะคะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการตกปลาก่อนหน้านี้สมเดย์ใช้รถเก๋งเป็นยานพาหนะในการเดินทางพาสมเดย์ไปตามหมายตกปลาต่างๆแต่ความท้าทายมันไม่ได้อยู่แค่นั้น การที่เราจะเข้าไปตามหมายธรรมชาติดิบๆลกๆเส้นทางมันต้องเข้าไปได้ยากแน่ทุกคนวันนี้สมเดย์ก็เลยนัดพี่แจ็คอีซูซุสงวนไทยเอาไว้พี่แจ็คเขาการันตีกับสมเดย์เลยนะว่ารถรุ่นนี้จะพาสมเดย์ไปตกปลาได้ทุกที่ที่สมเดย์อยากไปไม่ว่าเส้นทางจะดุจะดันแค่ไหนเลเวลไหนเขาก็บอกว่าเขาพาสมเดย์ไปได้หมด หูยพี่แจ็คนี่รถคันนี้เหรอที่จะพาสมเดย์ไปอะ
ใช่สวยปะล่ะอันนี้แต่งมาเพื่อสมเดย์โดยเฉพาะเลยนะ
สวยมากเลยพี่
วันนี้สมเดย์พาพี่ไปลุยที่ไหนครับ
สมเดย์ไม่บอกดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าสมเดย์พาพี่ไปอ่ะพี่อย่าลองกลับบ้านแล้วกันไปเลย
หากุญแจอยู่สิ รุ่นนี้มันไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ท
อ้าวแล้วหนูต้องทำไงอ่ะ
เหยียบเบรกเลยครับ แล้วกดปุ่ม
เหยียบเบรก
push start
กดปุ่ม
แค่นี้เอง
เฮ้ยง่ายอ่ะ
สมเดย์ร้อนป่ะ ถ้าร้อนก็ปรับอุณหภูมิลงได้นะ ตัวนี้มันเป็น dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ ให้สมเดย์ยี่สิบ องศาเลยของพี่ ยี่สิบห้า พี่พอละ
โหหนูชอบอันเนี้ย
แล้วหน้าจอ V-Cross เนี่ยขนาด เก้า นิ้วเลยนะ แล้วก็มี จี พี เอส ในตัวด้วย เวลาสมเดย์ไปไหนก็กด จี พี เอส นำทางในตัวได้เลย
เออจริงพี่มันดีกว่ามองในโทรศัพท์เยอะเลยอะแล้วแถวบ้านสมเดย์นะเขาชอบบอกมาว่าไอ้เครื่องสี่คูณสี่เนี่ยมันกินน้ำมันแล้วซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้
V-Cross เนี่ยถ้าเราขับเส้นทางปกติอ่ะมันก็ขับสองล้อนี่แหละมันก็ไม่กินน้ำมันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปเจอทางสมบุกสมบันน่ะทางโหดๆเงี้ยเราก็ค่อยปรับเป็นสี่ล้อได้
อืม อืม แล้วไอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่คือจะปลอดภัยกว่าเราขับเคลื่อนสองล้อแล้วลงทางโหดๆใช่ไหมพี่
อ่ามันก็จะทำให้เราอ่ะฝ่าฟันอุปสรรคที่ว่าติดลมติดอะไรเงี้ยมันก็จะไปได้ง่ายขึ้น
อืม ได้เลย พี่แจ็คหนูขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ
โอเคครับ สตาร์ทรถรอไว้เลยดีกว่า แอร์ได้เย็นๆ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะเราก็จะมีกล้องมองภาพด้านหลังเพื่อความปลอดภัย
อ้าวเออแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอะพี่
มันเป็นเสียงเตือนจุดอับสายตาเวลาเราถอย
โอ้ยดีเลยอะสมเด็จยิ่งเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่ด้วย แล้วเราจะต้องวิ่งยังไงอะมันเป็นน้ำไหลนะ
ก็เดี๋ยว อันนี้เราใส่สี่ล้อความเร็วสูงได้เลยครับได้เลยครับบิดได้เลยความเร็วไม่เกินร้อยใส่ได้เลย
อะไรนะอะไรนะ นะ
เหยียบเลยค่อยๆครับไม่ต้องเร็ว
ไปแล้วนะพี่นะ
ค่อยๆเลียคันเร่งไป แล้วเราต้องผ่านได้
อ้าวสมเด็จไปได้
อ่า เป็นไงบ้างครับวันนี้หมายที่โหดๆที่สมเดย์อยากมา วีคอร์สก็พามาได้เห็นไหม
จริงพี่สุดมากเลยอ่ะคือมันเป็นเส้นทางที่ทั้งชันทั้งมีน้ำเยอะหนูไม่คิดเลยว่าวีคอสจะพาสมเดย์ไปได้อะวันนี้ตอบโจทย์มากทั้งเรื่องสมรรถนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยคือมาครบจัดเต็ม พี่แจ็ควันนี้พี่แจ็คสอนหนูขับรถคันนี้มาทั้งวันแล้วเดี๋ยวตอนนี้สมเดย์จะมาสอนพี่แจ็คตกปลาดูบ้างนี่พี่ถ้าตีปลาช่อนนะต้องอยู่ตามขอบขอบตะลิ่งแบบนี้เลยเนี่ยอย่างแรกเลยไอ้ตัวที่เราตีอันนี้เขาเรียกว่ารอกสปิน
ครับ
อ่านี่พี่แจ็คจับแบบนี้แล้วก็เอามือเกี่ยวเกี่ยวสาย แล้วก็เปิดหน้ารอก
เปิดหน้าล่อ
แล้วก็เวียงไปเลย อ่าอ่าปั้นมาปั้นมา
เราก็ต้องเหวี่ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่าจะได้
ใช่ง่ายไหมล่ะ เฮ้ยได้แล้วพี่
ได้แล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่มากตัว
ห้าขีด
นี่เป็นการตกปลาครั้งแรกของพี่เลยนะต้องขอขอบคุณน้องสมเดย์มากๆครับ
สมเดย์ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คแล้วก็ Isuzu V-Cross เหมือนกันค่ะที่พาสมเดย์มาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวเส้นทางใหม่ไม่ว่าทางสมบุกสมบันแค่ไหนก็พาสมเดย์ไปได้ด้วย Isuzu V-Cross สี่คูณสี่